ผลักดันแรงงานที่ผิดกฎหมายเข้าเนี่ยค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับการเดินทางเข้ามาของแรงงานที่สุไหงโกลกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหม
ครับก็ก่อนที่จะเป็น อ้วงก่อนหน้านี้นะครับทางจังหวัดนะครับ ก็ได้มีการบูรณาการร่วมกัน กับ ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการ ต้อนรับ หรือ วางมาตรการในการรับ คนไทยดังนั้นมาตรการ ที่สำคัญที่สุดณบริเวณจุดนี้ก็คือการที่จะต้องสอบสวนโรคหรือคัดกรองเบื้องต้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับที่เข้ามาทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เรียนว่าจุดนี้เนี่ย การเดินทางเข้ามาของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยมีทั้งที่ถูกกฎหมายคือ บุคคลที่ได้ลงทะเบียนกับทางกระทรวงการต่างประเทศหรือกงสุลส่วนที่ผิดกฎหมายนั้นก็คือ อาจจะด้วยเหตุผลใดก็ตามไม่ได้ลงทะเบียนไว้แต่ก็สามารถที่จะข้ามมาในแม่น้ำตามแม่น้ำธรรมชาติได้ซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยเราก็มีมาตรการรองรับ ตั้งแต่ช่วงของการระบาดระลอกแรกเราก็ได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเข้าสู่ระบบ ของการสอบสวนโรคเบื้องต้นเข้าสู่ระบบของการกักกันตัว และก็ที่สำคัญคือการส่งตัวกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัย คนใดที่มี การติดเชื้อเราก็เข้าสู่กระบวนการรักษาของโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งขณะนี้โรงพยาบาล ของเรานั้นเนี่ยเรา ได้เปิด รับผู้ที่ติดเชื้อในระลอกแรกเนี่ยซึ่ง เรามีตัวเลขในระลอกแรกเนี่ย43 รายซึ่งหายไปหมดแล้วคราวนี้เราอยู่ในระลอกที่ เรียกว่าระลอกใหม่หรือระลอกที่3เนี่ยตั้งแต่1 เมษายนเนี่ยมีตัวเลขอยู่ที่405 รายนะครับซึ่ง เป็นครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่เรือนจำจังหวัดนราธิวาสที่เราทราบดี ซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้ดำเนินการในเรื่องของโรงพยาบาลสนามนะครับในการที่จะดูแล แล้วก็ เราได้มีโรงพยาบาลสนาม3 แห่งนะครับแห่งที่1อยู่ที่เรือนจำในกรณีสำหรับนักโทษทั้งหมดนะครับแห่งที่2ก็อยู่ที่ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยาเสพติดซึ่งนี่ก็เป็นการรองรับ ส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่ ซึ่ง ติดในเรือนจำแล้วก็เรือนจำแห่งที่3ซึ่งได้เปิดไปเมื่อวานก็คือศูนย์พักพิงชั่วคราวอุ่นไอรัก ซึ่งก็สามารถรองรับ ผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่มีอาการรุนแรงเรามี การเตรียมการไว้ประมาณ3แห่งนะครับซึ่งมียอดเตียงอยู่ประมาณพันกว่าเตียงเศษๆนะครับนี่คือเรื่องของระบบการวางแผนเรื่องการรักษาพยาบาล ทีนี้กลับมาที่จุดของพี่น้องคนไทยที่เข้ามาวันนี้เนี่ย เรามีมาตรการที่จะเปิดให้ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเนี่ยที่บูรณาการกันในวันนี้เนี่ยเปิดรับพี่น้องคนไทยที่เข้ามาตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นเดือนนะครับเราประเมินเราจะเปิดทุกวันนะครับจากเดิมซึ่งเราเปิดเฉพาะจันทร์พุธศุกร์นะครับอันนี้เราเปิดให้ทุกวันเพราะเรา คาดหวังว่าจะมีพี่น้องคนไทยเนี่ยที่จะต้องกลับในสถานการณ์ที่ทางมาเลเซียได้มีการผลักดัน ในช่วงนี้อย่างเข้มข้นเราก็จะเปิดรับ การ ทำงานแล้วก็ร่วมกันในการที่จะดูแลพี่น้องคนไทยอันนี้ผมเรียนว่าทุกฝ่ายนะครับที่เกี่ยวข้อง ได้มีการหารือร่วมกันแล้วก็ได้มีการเตรียมการในส่วนนี้ไว้ รองรับ ไว้หลายประการนะครับแล้วก็ที่สำคัญ เรามี ผู้บังคับบัญชาได้มาให้คำแนะนำในเรื่องนี้นะครับท่านแม่ทัพภาคที่ 4ก็เพิ่งเดินทางมาเมื่อไม่กี่วัน นะผมก็เดินทางมาวันนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ความมั่นใจกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายว่าเราจะร่วมกันทำงานดูแลคนไทยทุกคนนะครับที่กลับมาทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย เข้าตามระบบ
ผู้ว่าค่ะนอกจากคนไทยแล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะสร้างความน่ากังวลก็คือกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่อาจจะทะลักเข้ามาด้วยตรงช่วงนี้ อันนี้เราจะมีแนวนโยบายในการดำเนินการหรือว่ามีการทำโรงพยาบาลสนามในการที่จะรองรับคนกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นไหมคะถ้าอาจจะมีการเข้ามาการ
สถานที่ local
ครับ
ผลักดันของมาเลเซีย
สำหรับกรณีของแรงงานต่างด้าวทุกสัญชาตินะฮะทุกสัญชาติที่เข้ามาในช่วงนี้เช่นเดียวกันเนี่ยเราก็มีอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องดำเนินการซึ่งแตกต่างจากพี่น้องคนไทย โดยหลักแล้วเนี่ยแรงงานต่างด้าวทุกสัญชาติเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดี ตามข้อหาหลบหนีเข้าเมืองตามกฎหมายของตรวจคนเข้าเมืองนะครับอันนี้คือเป็นหลักสำคัญ นั้นเบื้องต้นเนี่ยทุกสัญชาติเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่ ดำเนินการตามกฎหมายนั่นคือการดำเนินคดีโดยพนักงานสอบสวนแห่งสุไหงโกลกเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการคดีทีนี้ระหว่างที่จะต้องดำเนินคดีเนี่ยอาจต้องใช้เวลา7วันหรือ15วันบางคนเนี่ยต้องใช้เวลา ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราได้มีการตกลงกันไว้ว่า เบื้องต้นนั้น แรงงานต่างด้าวโทษนะแรงงานต่างชาติเนี่ยหรือคนต่างด้าวทุกกรณีเนี่ย จะต้องเข้าสู่กระบวนการกักกันเพื่อให้มั่นใจ ก่อนที่จะ เดินทางเข้าสู่ จุด ผลักดันของเรียกว่าจุดกักกันตัวของเราเพื่อรอการส่งกลับนี่เราต้องทำให้เขาปลอดเชื้อในระยะเวลา 14 วัน ซึ่งตรงนี้ถ้ามีจำนวนมากเนี่ย ถ้ามีจำนวนมากนะครับ เราจะมีสถานที่กักกันแรงงานต่างด้าวซึ่งเราจะเปิดขึ้นเฉพาะ2แห่ง ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก1แห่ง แล้วก็บริเวณพื้นที่อำเภอตากใบ1แห่งเพราะเนื่องจากว่าเราคาดหมายว่า สุไหงโกลกเป็นจุดแรกที่จะมีแรงงานต่างแรงตัวนะคนต่างด้าวก็ดีและแรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนมากเราจะเปิดไว้ที่ตำบลมูโนะนะครับซึ่งเป็นสนามกีฬาแล้วก็มีหอประชุมใหญ่ ซึ่งเราจะทำเป็น ที่กักกันของกลุ่มแรงงานเหล่านี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือที่ตากใบนะตรงนี้ก็ เป็นจุดหนึ่งสำหรับกรณีที่มีคนต่างด้าวเข้าทางด่านตากใบนี่ก็จะจุดหนึ่ง สองจุดนี้ก็จะรองรับ คนต่างด้าว เพื่อให้อยู่ในที่จำกัดเหมือนกับว่าเราได้มีการกักตัวก่อนดำเนินคดีนะก็จะมีเจ้าที่ทุกฝ่ายเข้าไปดูแลนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดนราธิวาสก็จะ สนับสนุนงบประมาณของทางรัฐบาลในการ ให้อาหารให้เครื่องดื่มให้อะไรครับนะดูแลความสะดวกในเรื่องของอาหารการกินอันนี้ก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ คาดว่า ถ้าเป็นจำนวนมากก็จะใช้2สถานที่อย่างนี้ แต่ถ้าไม่มากเราก็จะใช้ระบบเดิมที่เราเคยใช้อยู่นั่นคือการส่งไปกักกันตามสถานีสภ.ต่างๆในพื้นที่นราธิวาสซึ่งเราเคยดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วนี่คือประเด็นที่สำคัญ
ตอนนี้มีปัจจัยอันไหนที่เรายังคงเป็นห่วงใยในการที่จะเฝ้าดูแลการระบาดของนราธิวาสเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในพื้นที่หลักของภาคใต้ที่ยังมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะอะค่ะมีปัจจัยตรงไหนบ้างคะที่เรายังกังวลและขอ
ก็
ความร่วมมือชาวบ้านเลย
อย่างที่ผมเรียนไว้ครับสิ่งที่ ในห่วงสัปดาห์นี้ก็คงเป็นเรื่องที่เรากังวลก็คือเรื่องของ ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียเป็นหลักนะครับทั้งคนไทยและคนต่างด้าวซึ่งเราได้เรียนสักครู่แล้ว แต่เรื่องที่เรากังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ ติดเชื้อในประเทศเองซึ่งเกิดจากการสัมผัสจากในประเทศจากจังหวัดต่างๆที่เป็นพื้นที่เสี่ยงซึ่งเดินทางกลับมาในช่วงสงกรานต์นะและก็ช่วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเราไม่ทราบว่ามีพี่น้องในจังหวัดนราธิวาสนั้นเนี่ยไปรับเชื้อที่ไหนมาบ้างหรืออย่างไร ตัวนี้ก็คือมาตรการหนึ่งที่เราก็เฝ้าระวังอยู่นะครับแต่เราได้มีการเตรียมการเรื่องนี้ไว้ว่า ในกรณีที่มีคนในพื้นที่ภูมิลำเนาใน 13 อำเภอไม่ว่าจะอยู่หมู่บ้านตำบลชุมชนไหนก็ตามของอำเภอไหนเนี่ยรับเชื้อมาจากในประเทศของตัวเองเนี่ย เราจะต้องให้เข้าสู่กระบวนการกักกันตัวในกรณีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็ดีนะครับเราจะมีโลคอลของแต่ละตำบลของแต่ละพื้นที่ คือหรือเราได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจัดสถานที่รองรับไว้แล้วสำหรับการเข้าสู่ระบบกักกันตัวแล้วก็ใช้งบประมาณของท้องถิ่นในการที่จะดูแลบุคคลเหล่านี้ จนครบจำนวน 14 วันอันนี้เราได้คุยกันแล้วก็ได้เตรียมการทั้ง 13 อำเภอไว้แล้ว ทุกท้องถิ่นนั่นคือกรณีที่ คนในจังหวัดของเรานั้นไปรับเชื้อจากที่อื่นมา ส่วนของเรือนจำผมได้เรียนมาสักครู่ วันนี้ตัวเลขของเรือนจำเป็นตัวเลขที่เราน่าภาคภูมิใจว่าเราได้หยุดตัวเลขของเรือนจำในการที่ติดเชื้อ ลงมาเป็นศูนย์เมื่อวานนี้ท่านผู้การเรือนจำได้รายงานผมว่าการติดเชื้อ ที่เรือนจำนั้นขณะนี้เป็นศูนย์หมายความว่าผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำ 2,000 กว่าคนนั้นเนี่ย มีผู้ติดเชื้อในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าคนเกือบ 300 แต่ที่เหลือนั้นก็ ไม่มีเชื้อจากที่ได้แพร่กระจายตอนที่เรากังวลไว้ว่าอาจจะถึง 500-600 คนเนี่ยตอนนี้เราเห็นภาพตัวเลขเมื่อวาน อยู่ที่ศูนย์ ซึ่งเราก็ต้องเฝ้าติดตามต่อไปในเรือนจำครับ